อัปเดตกระแสหลัง SUV ไฟฟ้าอย่าง Xiaomi YU7 เปิดตัว และทำยอดจองถล่มทลาย จนคุณเหลยจินยังต้องออกปากว่าถ้ารอไม่ไหว Tesla Model Y ยังเป็นคำตอบ แง้มแผนการนำรถยนต์ไฟฟ้า Xiaomi บุกตลาดต่างประเทศ สำหรับ SUV ไฟฟ้าอย่าง Xiaomi YU7 ที่เปิดตัวในช่วงต้นปี จนถึงตอนนี้ก็คงยังเป็นกระแสร้อนแรงนะครับ ด้วยยอดคำสั่งซื้ออยู่ที่ 240,000 รายการ ทำให้ลูกค้านะครับอาจจะต้องรอรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้อยู่ที่ราวๆ 56-59 สัปดาห์ ก่อนที่จะได้รับรถ ซึ่งก็มีทั้งคนที่ไม่มีปัญหานะครับ และบางคนที่อาจจะรอจนท้อ โดยทางคุณเหลยจินจาก Xiaomi ก็ได้เผยว่าถ้าจำเป็นต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างเร่งด่วนควรพิจารณารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆที่ผลิตในจีน ซึ่งรถยนต์พลังงานใหม่ที่ผลิตในประเทศจีนรุ่นอื่นๆก็น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็น XPeng G7 Li Auto i8 และหนึ่งในรุ่นที่ผู้คนให้ความสนใจนะครับ นั่นก็คือ Tesla Model Y โดยคุณเหลยจินนะครับก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรหากลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของตนเองเลือก Product ของ Elon Musk อย่าง Tesla Model Y ซึ่งก็เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ซึ่ง Tesla ก็มีโปรโมชั่นในประเทศจีนมากมาย แถม Tesla ในประเทศจีนตอนนี้นะครับก็มีการเปิดตัว Tesla Model Y L แล้ว รุ่นฐานล้อยาวนะครับที่มากับห้องโดยสาร 6 ที่นั่ง และการปรับรูปแบบตัวถังใหม่ เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสาร โดยมิติตัวถังนะครับจะอยู่ที่ความยาว 4,976 มิลลิเมตร กว้าง 1,668 มิลลิเมตร สูง 1,668 มิลลิเมตร โดยมีทั้งความยาวที่มากกว่ารุ่นเดิมนะครับอยู่ที่ 179 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อเพิ่มขึ้น 150 มิลลิเมตร และสูงขึ้นจากเดิมอีก 44 มิลลิเมตร โดยจะมีการยกแนวหลังคาให้สูงกว่ารุ่น 5 ที่นั่งนะครับ แนวกระจกบานหลังก็ยาวขึ้น มาพร้อมล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว ส่วนห้องโดยสารก็จะเป็น 2+2+2 ที่นั่ง โดยแถวที่ 2 ก็จะเป็นแบบ captain seat พร้อมที่พักแขนแบบ pop-up และช่องแอร์ก็ให้มาครบทั้ง 3 แถวนะครับ ส่วนเรื่องของหน้าจอก็จะมากับจอทัชสกรีนขนาด 16 นิ้ว และเครื่องเสียงที่ถูกอัปเกรดจาก 14 ตัวเป็น 18 ตัว และฟีเจอร์ใหม่อย่างคำสั่งเสียง Hey Tesla ที่สามารถเรียก AI Assistant ภายในห้องโดยสาร โดย AI ตัวนี้นะครับทำงานคล้ายกับ AI Grok แต่เป็นเวอร์ชั่นที่พัฒนาในประเทศจีนโดยเฉพาะ และสามารถระบุได้ว่าใครเป็นผู้สั่งงานทำให้สามารถตอบสนองได้อย่างแม่นยำ โดยฟีเจอร์อื่นๆที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่กำลังจะตามมานะครับจะเป็น Kids Mode และโหมดของการสนทนากับผู้ใช้ ส่วนในเรื่องของขุมพลังและสมรรถนะนะครับก็จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่พละกำลังรวมสูงสุดนะครับก็จะอยู่ที่ 462 แรงม้า สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 4.5 วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 82 กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 751 กิโลเมตร ซึ่งใกล้เคียงกับรุ่นปกติ 5 ที่นั่งเลยนะครับ ซึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่พิเศษกว่ารุ่นปกติ ก็จะเป็นการติดตั้งโช้คอัพที่สามารถปรับสภาพการทำงานตามสภาพของถนนได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนที่ส่งเข้ามายังห้องโดยสาร เพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะถนน และช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมทิศทางได้แม่นยำขึ้น โดย Tesla Model Y L ที่เปิดตัวมาใหม่นะครับ สนนราคาในประเทศจีนอยู่ที่ 339,000 หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราว 1,540,000 บาทเท่านั้น ซึ่ง Tesla Model Y L ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศจีนนะครับ ก็ยังไม่มีข่าวว่าจะมาทำตลาดในประเทศไทย แต่ถ้าหากมีข่าวคราวอัปเดตเมื่อไหร่นะครับ ทางเราจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน ส่วนรถยนต์ไฟฟ้า SUV อย่าง Xiaomi YU7 ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในประเทศจีน ก็มีสาเหตุมาจากหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบช่วงล่าง ที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ต่างๆ และชิปประมวลผลของ nvidia นะครับ โดยสามารถรับรู้สภาพถนน พร้อมปรับความหน่วงและความแข็งของช่วงล่างล่วงหน้าได้ ซึ่งระบบนี้นะครับรองรับการอัปเดตแบบ OTA โดย Xiaomi ได้โชว์การตอบสนองของช่วงล่าง Xiaomi YU7 ในการขับผ่านลูกระนาดต่างๆ ด้วยความ smooth แต่ยังคงทรงตัวได้ดีในขณะเข้าโค้ง ซึ่งทาง Xiaomi นะครับเซตองศาวงเลี้ยวที่แคบ จากระบบอัตราทดพวงมาลัยแบบแปรผัน VGR ช่วยให้รถมีเสถียรภาพมากขึ้นแม้ขณะขับขี่ในความเร็วสูง พร้อมปรับความยืดหยุ่นในความเร็วต่ำ ในส่วนของระบบขับขี่อัจฉริยะ ใช้ชิปประมวลผลของ nvidia ต่อ ที่มีพลังในการประมวลผลสูงถึง 700 Trillion Operation per Sec เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร 4D อีก 1 ตัว กล้องความละเอียดสูง 11 ตัว และเรดาร์อัลตราโซนิกอีก 12 ตัว พร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ Xiaomi HAD และจอแสดงผล Panorama Sky Screen โดยเป็นจอ LED ขนาดยาวถึง 1.1 เมตร ความละเอียด Super Retina เคลือบหน้าจอถนอมสายตา ที่สามารถแสดง widget ต่างๆ ภายในรถระบบฟอกอากาศ 3 ชั้น โดยชั้นกรองด้านหน้าจะดักจับฝุ่นขนาดใหญ่และเส้นผม ชั้นกลางนะครับจะดักจับ PM 2.5 แบคทีเรีย และอนุภาคเล็กๆ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชั้นกรองอนุภาคระดับนาโน ป้องกันเชื้อราและลดการเกิดอาการแพ้ ดูดซับกลิ่นได้ถึง 90% ในส่วนของดีไซน์ภายในนะครับ ก็จะเน้นความหรูและล้ำสมัย ขุมพลังและสมรรถนะของ Xiaomi YU7 อัปเกรดพละกำลังมอเตอร์ โดยใช้มอเตอร์ V6S Plus ที่สามารถรีดรอบได้สูงถึง 22,000 รอบต่อนาที โดยรุ่นเริ่มต้นนะครับ จะเป็นมอเตอร์ V6S Plus พละกำลัง 320 แรงม้า แรงบิด 528 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 5.88 วินาที ความเร็วสูงสุด 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 96.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง แบบ LFP เคลมระยะทางที่ 835 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC ส่วน Xiaomi YU7 Pro นะครับ จะมากับมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง 496 แรงม้า แรงบิด 690 นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 4.27 วินาที ความเร็วสูงสุด 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 96.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางที่ 770 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ส่วนรุ่นท็อปนะครับ หรือว่า Xiaomi YU7 Max จะมาพร้อมมอเตอร์ Xiaomi V6S Plus คู่ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้พละกำลังสูงสุดถึง 690 แรงม้า แรงบิด 866 นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 3.23 วินาที ความเร็วสูงสุด 253 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนการทำตลาดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของ Xiaomi นะครับ ก็มีข่าวว่าจะมีแผนทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในยุโรปปี 2027 ซึ่งเป็นตลาดต่างประเทศแห่งแรก โดยทางเหลยจวินจาก Xiaomi ก็ได้เน้นย้ำว่าจะทำการส่งมอบในตลาดประเทศจีนให้ทันตามคำสั่งซื้อ กว่าจะพร้อมและเริ่มบุกตลาดต่างประเทศนะครับ ก็น่าจะเป็นปี 2027 โดยปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าจาก Xiaomi ทั้ง 2 รุ่น ก็ประสบปัญหาภาวะการขาดแคลนสินค้า และรอการผลิตเป็นจำนวนมาก โดยธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าของ Xiaomi นะครับในไตรมาสที่ 2 ปี 2025 กวาดรายได้สูงถึง 102,000 ล้านบาท ตามรายงานด้านการเงินเบื้องต้นของแบรนด์ และมีการคาดการณ์กำไรขั้นต้นอยู่ที่ 26.4% แม้จะยังขาดทุนจากการดำเนินการที่ราวๆ 300 ล้านหยวน ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับก็จะอยู่ที่ 1,490 ล้านบาท ถือว่าไตรมาสเดียวนะครับขาดทุนลดลงเกือบครึ่งหนึ่งเลย และการส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าของ Xiaomi ในไตรมาสที่ 2 อยู่ที่ 81,302 คัน เพิ่มขึ้นถึง 197.73% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และการประกาศเข้าสู่ตลาดยุโรปในปี 2027 ของ Xiaomi ก็แสดงให้เห็นถึงความจริงจังของแบรนด์ Xiaomi ในการขยายธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้า EV จากตลาดยานยนต์ประเทศจีนสู่เวทีโลก ถึงแม้จะมีปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนกำลังการผลิตเป็นจำนวนมาก และการส่งมอบที่ล่าช้าสุดๆ เพราะยอดจองล้นหลามเกินเหตุ แต่จากการที่เห็นรถยนต์ไฟฟ้า Xiaomi ได้ไปอยู่ในหลายๆ โรงงานของหลายๆ แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Hyundai Ford หรือแม้กระทั่ง Ferrari ก็อาจจะสามารถคาดการณ์ทิศทางลมได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ Xiaomi อาจจะกลายเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดโลกสำหรับอนาคตอันใกล้ ซึ่งคาดว่าถ้าเปิดตลาดในยุโรปแล้วนะครับ ยอดจองก็น่าจะล้นหลามเช่นเดียวกัน เพราะคาดว่าน่าจะมีคนรออีกไม่น้อย และด้วยกระแสที่ดีขนาดนี้นะครับ ก็ไม่แน่ว่าจะมาถึงประเทศไทยหรือเปล่า ซึ่งเราจะคอยติดตามข่าวอยู่เรื่อยๆ ถ้าหากมีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมเมื่อไหร่ ทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change the world.
เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND